สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ มารีวิวนะเป็นสกุชชี่ที่เราขายค่ะทำเองนะมาดูกัน อันแรกนะคะก็จะเป็นนี้ค่ะ ขนมปังอันใหญ่นะคะ
โล่งอกไปที เงียบไปกันหมด
นี่ค่ะแต่ไส้ไหลด้วยนะคะ
ไม่อยากตามไปหน่อยนะคะคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ไส้ไหล
สวัสดีค่ะ
อันที่สองนะคะ แยมโรค่ะ
ทำไมฉันต้องโกหกผิดข้อมูลทุกวัน ชาติหน้าก็ขอให้ เหม็นกันเอามันหน้าบวมขอให้ ไปเลย
อันนี้สิบสองบาทเมื่อกี้ก็สิบสองบาทนะคะ อันนี้ ขนมปังแผ่นราดซอสแล้วก็จะมีของจิ๋วค่ะมาติดนะคะอันนี้ก็สิบสองบาทค่ะ อันต่อไปนะคะ แซนด์วิชค่ะ รูปหน้าบึ้งนะคะสิบบาทค่ะ อันนี้ก็ขนมปังแผ่นมินินะคะ แลบลิ้นค่ะแปดบาทค่ะ แล้วอันต่อไปก็ เค้กมินินะคะราดซอสแล้วก็มีน้ำตานะคะแปดบาทเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย